เขานั่งขอทานเนี่ยวันหนึ่งนะครับ1วัน6ชั่วโมงเนี่ยได้เงิน 10,000 แล้วก็ต้องถามว่าในขบวนการนี้มี6คนเนี่ยเดือนหนึ่งได้1,800,000เนี่ย เงินเนี่ยไปอยู่ที่ใคร
แต่การขอทานเนี่ยโดยการรับรู้เนี่ยมันไม่เคยเป็นอาชีพ แต่ว่ามันคือสิ่งที่คล้ายๆกับเป็นสถานการณ์พาไปแล้วก็เราก็ไปนั่งขอ คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้ว เวลาเราได้ยินข่าวต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะทำให้เราเข้าใจอะไรดีขึ้นเนาะว่าโอ้โหเวลาไปเปิดกระเป๋าเขาแล้วเห็นเงินวันหนึ่งเป็นหมื่นเนี่ยมันก็คิดว่ามัน ก็ให้สติบางอย่างกับสังคมได้ดี
เขากำลังขายของให้ลูกค้าอยู่ นะฮะขอทานชาวจอร์แดนเนี่ยก็จะจูงลูกอุ้มลูกเข้าไปเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ไปขอตังค์เขามันเหมือนเป็นการกดดันนะครับกดดันให้ เฮ้ยแบบร้านค้ารำคาญก็เอาไป100หรือไม่ลูกค้าที่รำคาญเนี่ยก็เอาไป100จะซื้อขายของ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นที่มันปัญหามันเกิดก็ว่าให้แล้วไม่พอฮะ
พาสปอร์ตไหมน้อง ครับอยู่นี่กับพี่มา โอเค
ชาวจอร์แดนกลายเป็นหนึ่งในแก๊งขอทานต่างชาติกลุ่มใหม่ที่ถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับกุมได้ล่าสุด ตำรวจไม่เคยพบว่าชาวจอร์แดนเข้ามาเป็นขอทานในไทยมาก่อน จากการติดตามพฤติกรรมพบว่าคนกลุ่มนี้มักเข้ามาหารายได้จากการขอทานกันเป็นครอบครัวถึง 23 คน โดยแบ่งเป็นกลุ่มย่อย และมักอุ้มเด็กเล็กจูงมือเด็กโตตระเวนขอทานในซอยนานา รบเร้าก่อความรำคาญให้กับนักท่องเที่ยวแม้ว่าให้เงินแล้วแต่ยังไม่พอใจ จะขอจนกว่าจะได้เงินถึงหลักพันบาท บางครั้งก็มักยืนรอหน้าตู้ ATM เพื่อจงใจขอเงินกับนักท่องเที่ยว ผู้กำกับการ2ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้ข้อมูลกับตัวจริงสนามข่าวว่า ขอทานต่างชาติกลุ่มนี้ไม่เพียงสร้างความเดือดร้อนรำคาญเท่านั้น แต่น่าเชื่อว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อสังคม และเชื่อว่าตั้งใจเข้ามาไทยเพื่อขอทาน
อยู่แล้วเขารู้สึกว่า
จึงได้ขึ้นบัญชีแบ็คลิสต์ส่งกลับประเทศจอร์แดนแล้ว
ใช้วิธีการรบเร้ากดดันนะครับจากที่เราเห็นได้รับข้อมูลจากผู้ประกอบการหรือนักท่องเที่ยวนะในย่านที่เขา ทำขอทานอยู่นะครับเขาก็บอกว่าก็เวลาที่ ร้านค้าร้านขายของที่ระลึกหรือว่าร้านขายสินค้าในย่านนานาเนี่ย เขากำลังขายของให้ลูกค้าอยู่ นะฮะขอทานชาวจอร์แดนเนี่ยก็จะจูงลูกอุ้มลูกเข้าไปเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ไปขอตังค์เขามันเหมือนเป็นการกดดันนะครับกดดันให้ เฮ้ยแบบร้านค้ารำคาญก็เอาไป100หรือไม่ลูกค้าที่รำคาญเนี่ยก็เอาไป100จะซื้อขายของ แต่มันไม่ใช่แค่นั้นที่มันปัญหามันเกิดก็ว่าให้แล้วไม่พอฮะก็ไปลบเล้าจนบ่อยครั้งบ่อยครั้งไม่ใช่ร้านเดียวด้วยหลายๆร้านที่มีพฤติการแบบนี้นะครับ
ตอนนี้เรามีโลกโซเชียลมันเกิดขึ้นมากมายก็มีการร้องเรียนมีการส่งภาพมา ในนี้การที่หนึ่งบุคคลที่ถูกจับไปเนี่ยผู้ทำความผิดเนี่ยเขาก็ไม่สามารถเข้ามาอีก บุคคลคนนี้ก็จะ เข้ามาไม่ได้แล้วมันจะน้อยลงอาชญากรรมประเภท ขอทานเนี่ยอันนี้ก็อยากรบกวนพี่ๆน้องๆนะครับถ้าเจอก็ให้ส่งภาพมา จะส่ง191ก็ได้หรือส่งมา ทางโลกโซเชียลต่างๆมาถึงกันไปแล้วเราก็จะดำเนินการ ไปจับกุมและก็เพิกถอนวีซ่า
สอดคล้องกับข้อมูลของรองผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ที่เปิดเผยว่าเมืองไทยกลายเป็นดินแดนสวรรค์ของแก๊งขอทานนานาชาติไปแล้วจากบุคคลขยายเป็นเครือข่ายจนกลายเป็นธุรกิจอาชีพขอทานในที่สุด
ที่เห็นก็คือการ ขึ้นไปอยู่
โดยเฉพาะแก๊งขอทานชาวกัมพูชาที่ลักลอบเข้ามาพร้อมอุ้มลูกอุ้มหลานบางครั้งเช่าเด็กเข้ามาขอทานในเมืองไทยเช่นที่ปรากฏภาพแก๊งขอทานชาวจีนหลังตรวจสอบข้อเท็จจริงพบว่าแก๊งขอทานสัญชาติจีนบางรายรู้จักกันบางรายไม่รู้จักกันและเมื่อเห็นเพื่อนมาประกอบอาชีพขอทานที่ประเทศไทยแล้วทำเงินได้ดีก็พากันมาทำแบบเพื่อนโดยใช้บาดแผลตามร่างกายใช้รูปลักษณ์โดยไม่ต้องอธิบายใช้ความพิการมาเป็นโอกาสหาเงินในไทย
ด้วยความเป็นอัตลักษณ์ของคนไทยเอง นะครับ ชอบทำบุญ ทำทานอยากช่วยเหลือ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ย คนนี้เป็นขอทานจริงไหมเป็นขบวนการจริงหรือไม่เราให้เพื่อความสบายใจก็ให้ไปให้ไป มันก็การส่งเสริมให้คนพวกนี้ ก็ยังใช้วิธีการนี้มาทำมาหากินครับ แต่ก็การไล่จับก็ไม่ใช่การแก้ปัญหา ถ้าการแก้ปัญหาอย่างที่แท้จริงต้องวิเคราะห์ให้เห็นเครือข่าย แล้วก็ไปชัตดาวน์ที่ต้นขบวนการจริงๆอยากจะฝากถึงคนไทย ที่พบเห็นคนพิการ คนที่ลำบากที่มาขอทานก็เขาอาจจะเป็นขอทานลำบากจริงๆช่วยได้ครับแต่ว่าการช่วยให้เงินเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นการแก้ปัญหา แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ตกอยู่ในเหยื่อของกระบวนการค้ามนุษย์แล้วการให้เงินเนี่ย มันก็จะเป็นการส่งเสริม ให้คนที่ได้ประโยชน์เนี่ยใช้คนลำบากมาเป็นเครื่องมือในการขอทานเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือแจ้งเจ้าหน้าที่ ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการช่วยเหลือเช่นตำรวจเช่นพม. เราก็จะเข้ามาดำเนินการในส่วนที่ควรจะเป็นการให้ ที่ดีคือการให้อาชีพให้ชีวิตที่ดีขึ้นอาจจะไม่ใช่การให้เงินก็ได้ครับเป็นการให้โอกาสที่ดี
我觉得是这样，因为我首先第一我知道我错了，
รองผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ยังบอกอีกว่าการที่ขอทานต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยยังไม่พบว่าเป็นขบวนการค้ามนุษย์ไม่มีการถูกบังคับขู่เข็นและมักเดินทางมาขอทานตามจุดต่างๆและเช่าห้องพักด้วยตัวเอง
我希望。
เป้าหมายก็จะเป็นเมืองท่องเที่ยว เช่นพัทยากรุงเทพ ตามหัวเมืองต่างๆ ส่วนคนจีนที่มาสภาพภาพลักษณ์เป็นคนพิการโดยภาพลักษณ์เลย ก็จะมาอยู่ตามจุดที่คนคับคั่ง ในศูนย์กลางในกรุงเทพมหานคร ผมว่าการขอทานข้ามชาติ มันก็เหมือนการมองหาประโยชน์ มองหาโอกาสที่จะ ประกอบ กิจกรรมอะไรก็ได้ที่ได้รายได้นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับการที่ว่ามีการบังคับ มีการทำร้ายร่างกายหรือการมาขัง ต่างๆ ที่มันชัดเจนเรื่องการค้ามนุษย์ นะซึ่งเราก็ ระวังหรือว่ากลัวมากที่จะมาเกิดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นในการป้องกันหรือการตรวจสอบก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นต้องทำครับตอนนี้ยังไม่พบนะจากการสืบสวนเนี่ยเรายังไปไม่ถึง เพราะว่าในการจะกล่าวหาหรือดำเนินคดีเรื่องค้ามนุษย์เนี่ย มันมีองค์ประกอบหลักความผิดมากกว่าการแสวงหาประโยชน์จากการขอทาน ธรรมดา ตามพรบควบคุมการขอทานเนี่ย คนที่ได้ประโยชน์จากการนำคนมาขอทานเนี่ย คนทั้ง5ประเภท รวมถึงคนต่างด้าวเนี่ยมันมีความผิดนะครับจำคุกไม่เกิน3ปี มันก็แค่ชั้นเดียว คือได้ประโยชน์ แต่ถ้าการค้ามนุษย์เนี่ยนอกจากแสวงหาประโยชน์แล้วเนี่ยยังต้องมีการรูปแบบของการกระทำก็คือการบังคับ การทำร้ายร่างกายมีการอะไรต่างๆ ซึ่งเข้าข้อกฎหมายแล้วมันจะเป็นอีกชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่จะดำเนินคดีเรื่องค้ามนุษย์ได้จะต้องมีการสืบสวน มีการติดตามพฤติกรรม ลำพังจะไปเจอแล้วจะตัดสินเลยเนี่ยยังไม่ได้
สาเหตุของการที่แก๊งขอทานต่างชาติมีจุดหมายปลายทางหารายได้ที่ประเทศไทย ผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกกับเราว่า เป็นความท้าทายของสถานการณ์ขอทานข้ามชาติในประเทศไทย เพราะปัญหาขอทานในปัจจุบันเกิดจากปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ เดิมขอทานต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยเพื่อมาหาโอกาสที่ดีกว่าในสังคมปลายทาง แต่ทุกวันนี้ขอทานมีความเป็นเครือข่ายมากขึ้นจนนำไปสู่อาชีพหรือธุรกิจของแก๊งขอทานต่างชาติทำให้ไม่เป็นเรื่องของส่วนบุคคลอีกต่อไป
แต่เดิมเรามีความรู้สึกว่า ขอทานเนี่ยเขามาขอเพราะว่า เขาต้องการโอกาสที่ดีกว่า ความเป็นเครือข่ายของขอทานเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่ามันทำให้ขอทานไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลอีกต่อไป อันที่สองมันเป็นเรื่องของธุรกิจ นั่นหมายถึงว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในความหมายของคำว่าขอทานนะคะแต่เดิมเราอาจจะมองว่าการขอก็คือว่าเรา ไม่ได้ทำอาชีพถูกไหมคะ แต่การขอทานเนี่ยโดยการรับรู้เนี่ยมันไม่เคยเป็นอาชีพ แต่ว่ามันคือสิ่งที่คล้ายๆกับเป็นสถานการณ์พาไปแล้วก็เราก็ไปนั่งขอ คือมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกแล้วคนที่ทำอาชีพหรือว่าทำการขอทานเนี่ย โดยความหมายและความเจตนารมณ์และความตั้งใจของเขาคืออาชีพอาชีพหนึ่งเนี่ยขอทานเนี่ยมันก็จะมีลักษณะ ดังกล่าวนะคือหมายถึงปรากฏการณ์ขอทานมันเปลี่ยนไปจาก ภาพจำนะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งที่ปรากฏอยู่ในกฎหมายเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่สอดคล้องกับพลวัตที่เกิดขึ้นจริงหรือการเปลี่ยนแปลงในมุมมองและประสบการณ์ของการขอทานจริงๆแบบแรกเลยเนี่ยก็คือการขอทานในลักษณะที่เราเห็นตัวเขาเนี่ยแหละ เนาะก็คือเขามานั่งขอให้เราเห็นเลยอะนะคะว่าเขา นั่งอยู่ตรงนี้มีคนนี้นะหน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้แต่ว่าคนกลุ่มที่มานั่งขอเนี่ยสามารถที่จะแยกออกเป็นกลุ่มคนที่มาโดยสมัครใจ กับกลุ่มคนที่มาโดยถูกค้ามนุษย์แต่อีกแบบนึงมันเป็นการขอที่ ไม่เห็นตัว เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นรูปแบบของการขอทานออนไลน์ซึ่งจริงเขาก็ไม่ได้เรียกว่าขอทานนะคะแต่เขาก็จะเรียกว่าเป็นการขอรับบริจาค แต่ว่ามาในรูปแบบคอนเซปต์เดียวกับขอทานคือทำให้เกิดความรู้สึกสงสารเพราะฉะนั้นจึงเรียนว่าสถานการณ์ของการขอทานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอไม่รู้จะไปไหนเสร็จเนี่ยพอมันเกิดมีเครือข่ายที่มาแล้วสำเร็จ ก็เกิดการตั้งเป็นระบบที่ดึงคนจากตรงนั้นมาถามว่าเขาสมัครใจไหมสมัครใจด้วยความคิดที่ว่ามาทำอาชีพอาชีพหนึ่ง การขอทานไม่ใช่เรื่องของความน่าอายแต่มันคืออาชีพ ธุรกิจขอทานที่เกิดขึ้นอย่างเป็นระบบเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งทำกันอย่างเป็นระบบ มีเวลาเข้างานออกงานที่ชัดมีเขาเรียกอะไรนะคะเหมือนเป็นหัวหน้าเหรอคะมีเหมือนเป็นนายหน้า มันก็เป็นปัญหาที่ซับซ้อนกว่าที่เรา จะมองเห็นบนท้องถนนถ้าเราเห็นคนขอทานเราคงไม่รู้หรอกนะคะแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเวลาเราได้ยินข่าวต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะทำให้เรา เข้าใจอะไรดีขึ้นเนาะว่าโอ้โหเวลาไปเปิด กระเป๋าเขาแล้วเห็นเงินวันหนึ่งเป็นหมื่นเนี่ย นึงก็คิดว่ามันก็ให้สติบางอย่างกับสังคมได้ดีแต่ส่วนสุดท้ายที่อยากจะเรียนก็คือเรื่องของขอทานออนไลน์เนี่ยอันนี้ก็จริงๆมันเป็นความน่ากลัวของเทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะคะซึ่งขอทานเองก็ไปแฝงตัวอยู่ใน การ ลักษณะนี้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นในฐานะส่วนบุคคลคือนึกขึ้นมาได้ก็ทำก็สามารถทำได้เลยโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ไหนหนุนหลังสร้างคอนเทนต์นิดเดียวเราก็จะพบว่า มันพาเราไปไกลแล้วก็มีระบบแชร์ต่อนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็ คงจะต้องอาศัยการแก้ปัญหาในลักษณะที่ระหว่างรัฐด้วยนะคะไม่ใช่สามารถที่จะแก้ปัญหาในสังคมไทยแล้วก็ทุกอย่างจะยุติ
ซึ่งคนเป็นคนในประเทศนั้นแต่เขามองว่ามันเป็น
นอกจากนี้พันตำรวจเอกสุรพงษ์รองผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ยังให้ข้อมูลว่าการขอทานในไทยเป็นเรื่องผิดกฎหมายตามพรบควบคุมขอทาน
อะไรเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเขาก็จะมาฉ้อโกง ข้อหาของการขอทานคือต้องมีตัวขอทาน
พ.ศ.
มีคนขึ้นมา
2559 ขอทานถือเป็นอาชีพที่ผิดกฎหมาย หากขอทานถูกจับกุมแล้วหลบหนีจากสถานฟื้นฟูฝึกอาชีพและผู้ช่วยเหลือจะมีโทษทางอาญา ตามพรบควบคุมการขอทานฉบับใหม่มีโทษจำคุก1 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและผู้ใดแสวงหาประโยชน์จากผู้ทำการขอทานโดยการใช้จ้างวานสนับสนุนยุยงส่งเสริมหรือกระทำด้วยวิธีอื่นใดให้ผู้อื่นกระทำการขอทานต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขบวนการขอทานต่างชาติเข้ามาขอทานในประเทศไทยมีมากกว่า 2,000 คนส่วนใหญ่เป็นชาวกัมพูชาเมียนมาและจีนทำให้สถานการณ์ของแก๊งขอทานต่างชาติมีเป้าหมายเดินทางเข้ามาประเทศไทยมากขึ้นอยู่ตามหัวเมืองใหญ่ๆโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครและสถานที่ท่องเที่ยวสามารถกอบโกยรายได้เป็นกอบเป็นกำแต่สิ่งที่น่าจับตาคือในอนาคตแก๊งขอทานต่างชาติเหล่านี้มีความเชื่อมโยงกับขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาติหรือไม่ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาระดับชาติที่รัฐบาลควรให้ความสำคัญทบทวนนโยบายฟรีวีซ่าที่มีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวแต่อาจจะเป็นช่องว่างเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มชาวต่างชาติแฝงตัวเข้ามาทำผิดกฎหมายเหมือนแก๊งขอทานชาวจีน
แต่เขามองว่ามันเป็น อะไรเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเขาก็จะไม่ให้มี ซึ่ง สูสีนะครับมันจะมีเรื่องพรบคอมขึ้นมา
ที่ทุกฝ่ายกำลังกวาดล้างปัญหาอยู่ในห้วงเวลานี้
มันเป็นเรื่องโกง
โชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน
ที่เห็นก็คือการเหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วมีคนมาไปเหมือนขอตังค์ขอตังค์ขอตังค์ไม่ใช่ขอทา